สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูหลินสอนศิลปะ ศิลปะง่ายๆทำได้ที่บ้านเช่นเคยค่ะ และในคลิปนี้ครูหลินก็มีกิจกรรมศิลปะง่ายๆมาชวนเด็กๆทุกคนได้ลองฝึกทำกันค่ะ นั่นก็คือการไล่น้ำหนักสีด้วยวิธีการที่ง่ายๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้นเรามาฝึกการไล่น้ำหนักสีหรือการผสมสีกันก่อนเลยค่ะ โดยการไล่น้ำหนักสีจะใช้วิธีการเหมือนการแรงเงา คือจะไล่น้ำหนักจากสีเข้มไปหาสีอ่อน เฉดสีแรกที่เราจะทดสอบก็คือโทนสีม่วงนั่นเองค่ะ โดยเริ่มจากสีน้ำเงิน สีม่วง สีม่วงแดง สีชมพู และสีครีม ไล่น้ำหนักจากเข้มไปหาอ่อน ดังตัวอย่างในคลิปนี้เลยค่ะ เฉดสีที่สองคือโทนสีแดงค่ะ เริ่มจากสีม่วง สีแดง สีส้มแดง สีส้ม และสีส้มเหลือง ไล่น้ำหนักจากสีเข้มไปหาสีอ่อนเหมือนเดิมเลยค่ะ และเฉดสีถัดไปที่เราจะลองฝึกการไล่น้ำหนักนะคะ ก็คือเป็นโทนสีเหลืองค่ะ โดยเริ่มจากสีส้ม สีส้มเหลือง และสีเหลืองไล่สีตามลำดับ โดยวิธีการไล่สีก็จะไล่จากสีเข้มไปหาสีอ่อน ระบายสีทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ โดยวิธีการนี้จะสังเกตได้ว่าสีที่มีความอ่อนกว่าหรือว่ามีค่าน้ำหนักอ่อนกว่าเวลาเอามาระบายทับซ้อนแล้ว สีจะมีการผสมกลมกลืนกันโดยไม่แบ่งเป็นชั้นๆค่ะ วิธีการนี้เราก็จะใช้ในกิจกรรมในวันนี้ค่ะ เมื่อเราฝึกการไล่น้ำหนักสีดังตัวอย่างในคลิปนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆเลือกสีหรือว่าโทนสีที่ตัวเองมีความสนใจและก็มีความต้องการที่จะเอามาระบายสีในผลงานของตัวเองค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำกิจกรรมในวันนี้ก็คือเราจะเริ่มจากการร่างภาพค่ะ โดยภาพที่เราจะวาดในวันนี้เป็นภาพตามจินตนาการของตัวเองค่ะ เด็กๆสามารถทำตามความคิดและจินตนาการของตัวเองก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะทำตามตัวอย่างของครูหลินก็ได้เช่นกันค่ะ โดยการร่างภาพนะคะ เราจะใช้ดินสอหรือว่าปากกาตัดเส้น หรือว่าสีไม้ในการร่างภาพก็ได้ค่ะ โดยจัดองค์ประกอบให้มีความสมดุลนะคะ คือให้อยู่ตรงกลางไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งจนมากเกินไป ไม่เล็กและใหญ่จนมากเกินไปค่ะ ก็คือการจัดองค์ประกอบให้เกิดความสมดุลนั่นเองค่ะ และตัวอย่างของครูที่วาดในวันนี้นะคะ เป็นรูปหุ่นยนต์ค่ะ ขั้นตอนการระบายสีนะคะ เราเลือกโทนสีที่เราต้องการจากนั้นกำหนดทิศทางของแสงค่ะ ตัวอย่างในวันนี้กลิ่นใช้สีสองโทนนะคะ โทนแรกก็คือโทนสีม่วง เริ่มจากการใช้สีน้ำเงินในการระบาย โดยไล่น้ำหนักแสงเงาจากสีเข้มไปหาสีอ่อน จะสังเกตได้ว่าในตัวอย่างกลิ่นกำหนดให้แสงเข้าด้านบนนะคะ ดังนั้นแล้วแสงเข้าด้านบนเงาจะอยู่ตรงข้ามกับแสงเสมอ คือเงาจะอยู่ด้านล่าง สีเข้มจะอยู่ด้านล่างนะคะ จากนั้นใช้สีม่วงระบายทับสีน้ำเงินไปอีกรอบหนึ่ง จะสังเกตได้ว่าสีน้ำเงินที่เราระบายลงไปก่อนหน้านี้เมื่อเราเอาสีม่วงระบายทับซ้อนลงไป สีน้ำเงินก็จะกลายเป็นสีม่วงน้ำเงินหรือว่าสีม่วงเข้มนั่นเองค่ะ โดยการระบายสีก็จะระบายโดยไล่น้ำหนักแสงเงาไล่จากสีเข้มไปหาสีอ่อนเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราระบายสีม่วงเรียบร้อยแล้ว สีต่อไปที่เราจะใช้นะคะ ก็คือเป็นสีม่วงแดง ซึ่งสีม่วงแดงจะมีความเข้มของสีน้อยกว่าสีม่วง หรือว่ามีความสว่างมากกว่านั่นเองค่ะ ระบายทับซ้อนไป กันไปเรื่อยๆ เหมือนตัวอย่างในคลิปนี้เลย จากนั้นใช้สีชมพูระบายทับซ้อนสีม่วงแดงเข้าไปค่ะ สีก็จะเกิดการผสมกลมกลืนกันโดยไม่แบ่งแยกเป็นชั้นๆ สีจะมีความกลม มีความกลมกลืนกันมากค่ะ และสุดท้ายใช้สีที่มีความสว่างมากที่สุด นั่นก็คือสีครีมค่ะ ในการไล่น้ำหนักสีอีกรอบหนึ่ง ในส่วนบริเวณที่เป็นพื้นหลังหรือแบ็กกราวด์นะคะ ครูหลินจะใช้สีชมพูและสีม่วงแดงในการระบายบริเวณนี้ค่ะ โดยไล่น้ำหนักจากสีเข้มไปหาสีอ่อนเหมือนเดิมเลย เพียงแค่นี้เราก็จะได้ภาพผลงานที่ไล่น้ำหนักด้วยโทนสีม่วงที่เรียบร้อยสวยงามค่ะ และตัวอย่างในการระบายสีอีกรูปหนึ่งที่อยู่ทางด้านขวานะคะ ครูหลินจะเลือกใช้โทนสีส้มค่ะ ระบายสีเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดู โดยเริ่มจากสีส้มแดง สีส้ม สีส้มเหลือง และสีเหลืองค่ะ การระบายสีในช่องนี้ก็จะระบายสีเหมือนเดิมเลย โดยไล่น้ำหนักสีจากสีเข้มไปหาสีอ่อน ใช้วิธีการไล่น้ำหนักแสงเงาค่ะ เหมือนการแรงเงา เริ่มจากใช้สีที่มีความเข้มมากที่สุดก็คือสีส้มแดงค่ะ เด็กๆสามารถระบายสีด้วยโทนสีที่ตัวเองมีความสนใจได้นะคะ อย่างเช่นโทนสีเขียว โทนสีน้ำตาล โทนสีม่วง โทนสีเหลือง เป็นต้นค่ะ และเมื่อเราระบายสีส้มแดงในบริเวณที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ สีต่อไปที่จะใช้ก็คือเป็นสีส้มค่ะ โดยการระบายสีก็จะระบายทับสีส้มแดงลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้สีแบ่งกันเป็นชั้นๆ ที่การระบายสีทับซ้อนกันก็จะช่วยให้สีที่เราระบายนั้น มีการผสมกลมกลืนกันไม่แบ่งแยกกันเป็นชั้นๆค่ะ จากนั้นใช้สีที่มีความเข้มน้อยกว่าสีส้ม นั่นก็คือสีส้มเหลืองค่ะ ระบายทับซ้อนสีส้มลงไปอีกรอบหนึ่ง โดยเหลือพื้นที่ว่างไว้สำหรับสีที่มีความสว่างมากที่สุดด้วยค่ะ เมื่อเราระบายสีส้มเหลืองบริเวณที่เราต้องการแล้ว จากนั้นใช้สีที่มีความสว่างมากหรือว่าสีที่มีความเข้มน้อยกว่าสีส้มเหลือง ระบายทับซ้อนลงไปอีกรอบหนึ่ง นั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าภาพของคุณครูนะคะ ตัวอย่างของคุณครู สีจะมีความกลมกลืนกัน ไม่ ไม่แยกกันเป็นชั้นๆค่ะ และสุดท้ายบริเวณที่เป็นพื้นหลังหรือ background นะคะ ครูหลินก็จะใช้โทนสีส้ม โดยใช้สีส้มและสีส้มเหลืองในการระบายบริเวณที่เป็น background ค่ะ โดยไล่น้ำหนักจากสีเข้มไปหาสีอ่อนเช่นเคย เมื่อเราระบายสีเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะเก็บรายละเอียดด้วยการตัดเส้น หรือว่าเก็บรายละเอียดของเส้น ด้วยการเน้นขอบให้มีความคมชัดยิ่งขึ้นนะคะ โดยการใช้สีที่มีความเข้ม หรือดินสอที่มีความเข้ม หรือจะเป็นปากกาตัดเส้นก็ได้เช่นกันค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ภาพผลงานการระบายสีด้วยการไล่น้ำหนักแสงเงา ด้วยวิธีการง่ายๆเรียบร้อยสวยงามค่ะ ถ้าเด็กๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูได้ทำคลิปการสอนศิลปะง่ายๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ